ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีมีนช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 16 เดือนมิถุนายน 2568 ชาวราศีมีนช่วงนี้คุณจะมีความโดดเด่นในหมู่เพื่อนนะคะ หรือในการทำงานคุณผลงานของคุณก็จะมีความโดดเด่นจนเข้าตาผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ก็จะส่งเสริมสนับสนุนคุณดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านการงานเนี่ยก็จะมีปัญหาให้คุณต้องมานั่งแก้ไขเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่มีความสามารถนะ คุณก็สามารถจัดการเรื่องต่างๆได้สำเร็จดีค่ะ แล้วก็เรื่องของ รายได้นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะหาเงินหาทองได้นะคะ มาไม่ขาดสายนะคะ ส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีการติดต่อประสานงาน หรือมีความพยายามในการค้าขายมากขึ้นนะคะ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะมาง่ายๆนะคะ ช่วงนี้นะมันก็จะลำบากสักนิดนึงนะคะ ต้องใช้ความพยายามสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณเองก็เป็นคนที่มีความสามารถนะ ยังไงก็ผ่านไปได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนฝูงนะคะ หรือญาติพี่น้องของคุณนะคะ จะนำพาเอาปัญหามาให้แก่คุณด้วยนะคะ หรือมาขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้าคุณช่วยได้คุณก็ช่วยกันไปนะคะ หรือบางท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการขัดแย้งนะคะ ระวังมีความขัดแย้งนะ บางทีเราคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเนาะ อาจจะความคิดเห็นไม่ค่อยจะตรงกันนะคะ ก็แนะนำว่าให้คุยกันดีๆนะคะ ช่วงนี้นะ และบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะคะ ปรับเปลี่ยน สิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ ปรับจัดบ้านใหม่นะคะ หรือจัดที่ทำงานใหม่ให้รู้สึกสบายตาสบายใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ก็ลองจัดดูค่ะ ด้านของความรักนะคะ ท่านใดที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องที่ต้องพูดจาปรึกษาหารือกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะมีความขัดแย้งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆคุยกันนะคะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เราจะต้องแบบคุยกันนะคะ เสนอความคิดเห็นของตัวเราแล้วก็ของเขาว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลองปรึกษาหารือกันดูนะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะสวยๆไปค่ะ หล่อๆไปนะ ก็จะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาส่งขนมจีบให้แก่คุณนะคะ คุณก็ค่อยๆเลือกไปนะคะ คุณอาจจะปรึกษาเพื่อนฝูงเนาะ หรือ อาจจะบอกเพื่อนนะคะ หรือขอความคิดเห็นจากเพื่อนด้วยนะคะ ก็เป็นไปได้นะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะ หรือเรื่องบางเรื่องอาจจะเข้าใจผิดกันได้นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคติดต่อนะคะ จากเพื่อนหรือจากคนใกล้ตัวนะคะ อย่างเช่นโรคหวัดนะคะ อาจจะเป็นหวัดนะ อาจจะคุกคีกันคุยกันกินข้าวด้วยกันนะคะ อาจจะติดหวัดได้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 2 และ 3 นะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆนะ แล้วก็ส่วนในวันที่ 4 5 6 นะคะ ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการพูดการจาการติดต่อประสานงานด้านต่างๆนะคะ ก็ถือว่าไปได้นะคะ ก็ประสบความสำเร็จแต่ว่ามันก็อาจจะดูยุ่งยากสักนิดนึงนะคะ หรือท่านใดที่มีความรักในช่วงนั้นน่ะ ก็จะพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ก็ระมัดระวังความขัดแย้งด้วยนะคะ ก็ค่อยๆคุยกันนะคะ ส่วนวันที่ 7 ที่ 8 นะคะ คุณอาจจะมีการเดินทางนะคะ เดินทางไปไหนนะคะ เดินทางไกลนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ หรือบางท่านก็ไม่ได้อยากไปไหนนะคะ อยากจะพักผ่อนนะคะ ก็ดีด้วยนะคะ ก็มีอยู่2ทางนะคะ ก็คือจะเดินทางหรือว่าจะพักผ่อนโดยที่ไม่ต้องขยับตัวไปไหน นี่ก็นับว่าดีนะคะ แล้วก็การเดินทางช่วงนี้ก็ไปได้นะคะนะท่านใดที่อยากเดินทางก็เดินทางได้นะคะ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องมีรายจ่ายเยอะด้วยนะคะ ในช่วงของวันที่ 7 และ 8 นะคะ คุณอาจจะเตรียมเงินเอาไว้เพื่อที่จะใช้จ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงของวันนั้นนะคะ หรือว่าท่านใดบอกว่าไม่อยากจ่าย แต่ว่ามันมีเกณฑ์นะคะ มันมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการจ่ายนะคะ หรือถ้าหากว่าช่วงนั้นตกลงนะคะ ตกลงกับลูกค้าเอาไว้ หรือตกลงเรื่องเงินเงินทองทองเอาไว้นะคะ ช่วงนั้นน่ะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการรับเนี่ย คุณอาจจะมีการผิด อาจจะมีการเลื่อนนะคะ ในช่วงของวันที่ 9 และวันที่ 10 นะคะ ช่วงนั้นนะงานก็จะเยอะงานจะยุ่งมากเลยนะคะทำอะไรก็ระมัดระวังจะผิดพลาดนะคะ แต่ก็สำเร็จดีค่ะนะ สุดท้ายก็คือสำเร็จดีไม่เป็นอะไรนะคะ ส่วนวันที่ 11 เที่ยงไปนะคะ จนถึงวันที่ 13 นะคะ เรื่องการงานของคุณก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จดีนะคะ การติดต่อประสานงานด้านต่างๆ หรือเรื่องใดที่มันยังไม่สำเร็จนะคะ ช่วงนั้นมันก็จะเป็น แนวโน้มว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เรื่องที่ดีมากเลยนะ ในช่วงของวันนั้นนะคะ ลากยาวไปจนถึงวันที่ 16 เลยค่ะนะคะ ก็นับว่าเป็นวันที่ดีๆนะคะ การงานของคุณก็จะมีความสำเร็จดีนะคะ ที่พูดมาก็คือการทำนายดวงชะตาโดยภาพรวมนะคะของชาวราศีมีนนะคะ ที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 นะคะ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าคนเราก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาผิวพรรณนะคะ หรือเกิดวันที่ต่างกันและปีที่ต่างกันและเวลาที่ต่างกันนะคะ นี่อาจารย์ก็จะมายกตัวอย่างนะคะ ท่านที่เกิดวันนะคะ วันต่างๆนะว่าจะมีอะไรเด่นๆบ้างนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ จะมีความโดดเด่นมากนะคะ ในเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายนะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะวันที่ ประมาณวันที่ 1 เที่ยงๆนะคะ ไปจนถึงวันที่ 3 นะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็ ใครอาจจะมาพูดแบบไม่ให้เกียรติคุณนะคะ คุณก็อย่าไปถือสานะ ค่อยๆเจรจา ค่อยๆพูดจากันนะคะ โดยเฉพาะคนคุ้นเคยนะคะ บางทีเพื่อน หรือคนข้างบ้านนะคะ อาจจะ พูดกับคุณไม่ค่อยดีนะคะ ก็อย่าไปมีปัญหากับเขานะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ในช่วงของตอนนั้นนะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณก็จะเป็นคนน่ารักอ่อนโยนนะคะ ก็อาจจะมีความระแวงระวังในเรื่องของความรักอยู่บ้างนะคะ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมันเยอะนะคะ ก็เอาความน่ารัก ของตัวคุณนั่นแหละค่ะให้เป็นประโยชน์นะ เจรจาอะไรก็อ่อนหวานไว้ก็จะดีนะ อย่าไป ขี้งอนนะคะ ก็คงจะไม่ค่อยดีนะคะ โดยเฉพาะในช่วงของวันที่2นะคะ ประมาณวันที่1 เที่ยงๆนะคะ ไปจนถึง3เนี่ย มีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไปนะคะ ช่วงนั้นนะ แล้วก็ในวันที่ 4 5 6 นะคะ ก็จะได้แบบเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะ ถ้าหากว่าใครมีคนรักนะคะ หรือ ใครจีบๆกันอยู่นะคะ ช่วงนั้นก็จะพูดจากันดีนะคะ หรือได้ไปเที่ยวพักผ่อน กินอาหารอร่อยนะ บางทีทำงานเสร็จนะคะ ในวันศุกร์เนี่ย ศุกร์ที่6นะคะ ก็จะได้พักผ่อน หรือไปกินอาหารอร่อยนะคะ หรือไป หามิตรหาเพื่อนก็ได้นะคะ ในช่วงนั้นนะ ก็จะเป็นอะไรที่โดดเด่น หรือคุณเจรจาอะไรเนี่ย ก็จะมีความสำเร็จดีด้วยนะคะ ในช่วงของวันนั้นนะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งดีนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมากนะคะ ในส่วนของเรื่องการทำงานนะคะ แล้วคุณก็จะแก้ปัญหาได้เก่งมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเรื่องการขับรถนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะ การเดินนะคะ ก็อย่าไปเร่งรีบจนเกินไปนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรแบบเร็วนะคะ นะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ นี่ก็เป็นคนที่เจรจาได้ดีมากนะคะ เป็นคนที่ เก่งในด้านของการสื่อสารนะคะ ค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะ โดยเฉพาะคุณกำลังติดต่อประสานงานด้านใดๆอยู่ก็ตามนะคะ คุณก็จะมีความสามารถในการติดต่อพูดจาเจรจานะคะ แล้วก็แก้ปัญหาได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังข้อมูลต่างๆนะคะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์ด้วยนะคะ บางทีอาจจะมีความเข้าใจผิดอะไรกันได้นะคะ ในช่วงของตอนนั้นนะ แล้วก็เด่นมากก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคนรักนะคะ บางทีเราอาจจะมีเรื่องอะไรที่คุยแล้วมันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ ลองปรับความเข้าใจกันดูนะ นี่พูดถึงคนที่มีคู่ครองนะคะ มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ส่วนคนโสดก็จะเข้ามาในรูปแบบของความเป็นเพื่อนนะคะ คนรักก็จะเข้ามาในรูปแบบของความเป็นเพื่อน หรือเข้าทางเพื่อนของคุณก็ได้ หรือเข้าทางพี่น้องของคุณนะคะ ก็ดูกันไปนะคะท่านต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนนี้ก็จะขยันทำงานนะคะ มีเหตุมีผลดีนะคะ ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใจดีนะคะ ใจกว้างดีนะคะ อันนี้ก็คือด้านดีนะ แล้วก็ ดูแล้ว ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะคะ นะ แล้วก็ อ๋อจะว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้นะคะ ก็แนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์หน่อยนะคะ ให้ทำบุญหน่อยนะ ก็ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการเจ็บป่วยมาถามหาก็เป็นไปได้นะคะนะดูแลสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะ ส่วนท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็จะโดดเด่นในด้านของงานต่างประเทศนะคะ หรือทำงานในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่แบบ ค้าขายโดยที่ไม่ต้องเห็นหน้าคนนะคะ ก็คือ ขายของออนไลน์ก็ไม่ต้องเห็นหน้าลูกค้าแล้วก็ไม่ได้รับเงินจากมือใช่ไหมคะ ก็ลูกค้าก็จะอยู่ไกลนะคะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คนนี้ก็จะนึกถึงแต่เรื่องการเงินการทองนะคะ ก็จะจำอะไรได้แม่นดีนะคะ ใครยืมตังค์ไปเท่าไหร่นะคะ ขายของไปเท่าไหร่เก็บเงินยังไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ คุณก็จะจำได้นะคะ แล้วก็คุณก็จะเน้นหนักในเรื่องการหารายได้มากขึ้นนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็ขยันขันแข็งนะ แล้วยิ่งเดือนถัดไปนะคะ ดวงชะตาจะยิ่งดีกว่านี้นะ ดวงของคุณนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนนี้ก็จะการเงินสะพัดสุดๆกันไปเลยนะคะ การเงินสะพัดกันสุดๆ ก็คือมีเงินเข้าแล้วมีเงินออกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ให้ขยันหาเงินขยันหาทองนะ จะดีมาก แต่ว่ารายจ่ายก็เยอะด้วยนะคะเนี่ย ก็เตรียมตัวแล้วกันนะ มันมีเกณฑ์ว่าจะต้องจ่ายนะคะ นะ ในวันที่ประมาณวันที่7ถึง8นะคะ มีเกณฑ์นะคะ หรือคุณตั้งใจว่าจะทำอะไรเนี่ย ในช่วงนั้นก็มีเกณฑ์ว่าจะจ่ายตังค์เยอะนะคะ หรือเดินทางเที่ยวก็ใช้ตังค์เยอะเหมือนกันนะ ในช่วงของตอนนั้นนะคะท่านต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของการหาลาภผลนะคะบางคนก็อาจจะซื้อทรัพย์เอาไว้เยอะนะคะ มีที่ดินหรือมีอะไรเขาเรียกว่าของเก่าๆนะคะ หรือว่าได้ทรัพย์มรดกมานะคะ ก็เก็บค่าเช่าหรืออาจจะขายนะคะ มันก็มีเกณฑ์นะในช่วงของตอนนั้นนะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีๆนะคะ หรือว่าคุณกำลังลุ้นขายอยู่ ช่วงนี้คุณก็ present หน่อยแล้วกันนะ ใครขายที่ขายทางขายทรัพย์สมบัตินะคะ ช่วงนี้นะ ก็ present เยอะหน่อยนะคะ ก็จะดีนะคะ คุณก็มีความขยันอยู่แล้ว ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวัน พุธกลางคืนนะคะ คนนี้ก็จะโดดเด่นมาก โดยเฉพาะงานที่ลับๆนะคะ อย่างเช่นการเจรจา ใต้โต๊ะนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องกลางคืนนะคะนะงานกลางคืนอย่างสถานบันเทิงนะคะ ก็จะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ นะคนเรามันก็จะเป็นเช่นนี้แหละค่ะ ที่พูดมานะคะก็คือภาพรวมๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ